สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนลค่ะ ช่างพง ก็ปูกระเบื้องนะคะ ช่างผู้ชำนาญ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
ว่า
มาแล้วไม่อยากจะเชื่อ
มาแล้วเหรอ
อืมไม่อยากจะเชื่อ
ฝ่ามาแล้วว่าท่านเจ้า
เอาเซอร์เซอร์เปล่า
เอาเอาเอาห้องน้ำนี่ละเช่นน่ะ
เอาบ่ฟอกน้ำเอาบ่บ่ได้
เออ
เอาบ่ฟอกน้ำน่ะ
เอามา
แล้วพี่ไทยมา
มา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 
เอาน้องมดเอาน้องพ่อนะแม่เพิ่นเอาบ่เอาให้แม่เพิ่นพอมันนึง
แม่นี่ค่ะ อ่ะ ฟองน้
ไม่อยากจะเชื่อ
ำ ว่า
พี่น้องหายไปไหนหมด
อะไรคะไวไฟบอกได้อยู่ได้จ้ะ
มาถูกทางได้ไง
มา GTS GTS
โอ้ GPS
อืม แล้วก็บอกว่า
ล่าสุดนะฮะพี่น้องหลงทาง ล่าสุดถึงอุบล
ถึงบนที่ไหนล่ะ ถึงจะโส
ล่าสุด
ยืดกระเบื้องนะใหญ่
เป็นไง
ฮะวันนี้มากอบโกยอยู่เนี่ย มากอบโกยความรู้จากแม่กับพ่อ
อันนี้เป็นช่างบอกเขาเป็นช่าง
ค่ะเอายกปูนหน่อยยกปูนหน่อย
ตาเธอตัวไหน
มีอะไรให้ช่วยบ้างครับ
นี่ครับผม
คนละหูบ่ครับ
อยู่คนเดียวก็ได้ไหม
เฮ้ยสองดีกว่า
อืม กับตันนี่ มาก็งูเงอ
มาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เลยเลยครับ
เอาไปอะไรอ่ะ
แม่
ครับผม
เชื่อ
มีอะไรให้ทำอีกครับ
ผมลืมแล้วเขาทำยังไงไม่รู้
ปูนเหรอครับ ปูนปูนอะไร
อัน อันนี้นะอะไรแห้งนะ
มาเงื่องเงื่องข้างหน้าเห็นไหม
ยังไงต่อครับเลยไปเลยเหรอ
หนึ่งข้างหน้า
เอาแบบกล้วยตุนเด้อ
งุมลงอีกแม่อีกจังไหมตรงกลางอันนี้
ใส่น้ำครึ่งถัง
กัปตัน
ครับ
ตัวตัวไหนปูนฉาบ
ปูนฉาบตัวยังไม่มีครับ
ปูนฉาบยังไม่มี
ชากำลังผสม
มาเดี๋ยวช่วยงานกันเลย
กนายไปสตะพิษกาไล่ได
เอามาเลย ที่ไหนก็ไม่มีรอนะสิ
แล้วปูนขาดจังหวะแล้วทีนี้
ผู้ผสมกำลังง่มง่มๆอยู่ไหม
คนละจอกสองจอก
ฝากด้วยครับ TP Skin TP Coffee สั่งซื้อได้ในนามกัปตันเราที่ก็จะลองช่องนะครับ
เสร็จแป๊บเดียว
กันนายก็ถ่ายไปปูนาทีพอแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ